สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำหมูกรอบกันค่ะ ก็อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ เราให้ที่ร้านเขาบั้งตรงหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บั้งเฉพาะส่วนที่เป็นหนังนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาโรยเกลือค่ะ ทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำหมูสามชั้นที่เราโรยเกลือเรียบร้อยนะคะ มาจัดเรียงในโถแก้วค่ะ หรือว่าจานแก้วนะคะ แล้วเราก็จะราดน้ำส้มสายชูค่ะ เราจะแช่หมูของเรานะคะ ไว้ในน้ำส้มสายชูนะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่แช่ สิบห้า นาทีนี้นะคะ เราก็กลับด้านเขาด้วยนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูมาครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะนำเข้าหม้ออบลมร้อนค่ะ โดยเอาด้านวางด้านหนังขึ้นนะคะเราจะอบเขานะคะที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ พออบหนังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านเขาค่ะ กลับให้เขาเป็นแบบ อย่างเงี้ยค่ะ ข้างๆค่ะพลิกด้านข้างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะอบเขาที่ไฟ สองร้อย องศา สิบ นาทีค่ะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ กลับด้านเป็นอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็อบ สองร้อย องศานะคะ อีก สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้หมูกรอบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ